สวัสดีครับผมนฤปนานะครับ วันนี้ผมจะ มานำเสนอนะครับ ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเลยนะครับนั่นก็คือตัวไฟโตวี่นะครับ เพื่อดีท็อกของเสียออกจากร่างกายนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่า ผมเองเนี่ยสัมผัสกับ สารเคมีเกือบทุกวันนะครับ เพราะว่าผมเป็นเกษตรกรนะครับ อย่างเมื่อเช้านี้ผมก็ได้เข้าไปในไร่อ้อยนะครับ เพื่อไปฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วก็มันก็ต้องมีสารพิษนะครับ ตกค้างในร่างกายของผมนะครับอย่างน้อยๆก็เข้าทางจมูกหรือไม่ก็สัมผัสทางผิวหนังนะครับ ผมก็เลยใช้ตัวไฟโตวี่นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นเป็นเป็นตัวที่ผมทานประจำเลยเพื่อดีท็อกซ์นะครับล้างสารพิษของเสียออกจากร่างกายผมนะครับ คืออย่างน้อยๆผมก็ต้องป้องกันตัวผมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปสัมผัสสารเคมีมากน้อยหรือว่าไปสัมผัสณตอนไหนบ้างนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้มาตลอดนะครับทำให้ผมร่างกายผมนะครับไม่ไม่มีสารพิษตกค้างในร่างกายนะครับอาที่ผมกล้าพูดได้ก็เพราะว่าผมเคยไปหาคุณหมอนะครับ แล้วก็ไปคุยกับคุณหมอแล้วก็ให้คุณหมอลองตรวจตรวจเช็คร่างกายประจำปีนะครับ แล้วก็ผลปรากฏว่าในร่างกายผมนะครับ ไม่มีสารพิษตกค้างนะครับ แล้วก็ ผลการตรวจทุกอย่างปกติหมดนะครับ ยกเว้น <laughs> ยกเว้นเรื่องเรื่องเรื่องตรงตรงฝ้านะครับฝ้าของผมจะค่อยๆลดลงนะครับ สังเกตครับ ผมจะมีฝ้า นะครับ แต่ตอนนี้เริ่มจางลงแล้ว นะครับ เริ่มจางลงแล้ว นะครับ ก็เลยอยากจะ แนะนำนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ในตัวล้างสารพิษในร่างกายของเรานะครับนั่นคือผมตัวแนะนำตัวนี้เลยครับไฟโตวี่นะครับแล้วถ้าเกิดท่านใดนะครับ สนใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ให้ติดต่อนะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ